เพชรยอดมงกุฎคุณความรู้ทางประวัติศาสตร์ก็วันนี้เอาหนังสือเรื่องประวัติศาสตร์แล้วก็ นอกจากมีธรรมะ แล้วก็ยามาแล้วก็ มีหนังสือมาด้วยนะครับจะมาฝากให้เข้าไปมาให้อ่านนะครับ แล้วก็ นะครับ เสรีภาพในการพูดนะครับ free speech นะครับ
ที่เดิมนะครับ ที่เดิมเนาะ
อ่าเดิมค่ะอาจารย์
เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวมันมีรถเข้าออก ผมดำเนินรายผมแค่ผมดำเนินรายการเนาะแล้วจะได้บอกลำดับขั้นตอนว่าเป็นยังไงบ้างผมบุญเลิศวิเศษปรีชาเป็นอาจารย์นะครับก็
อืม
เดี๋ยวสักครู่นะคะอาจารย์
อืม
ค่ะเราอยู่ที่เรือนจำธัญบุรีนะคะเช้าวันนี้ทาง
มีใครไปยืนข้างอาจารย์หน่อยอาจารย์ประจักษ์ เดี๋ยวช่วยไปหยิบหนังสือเวลาที่จะพูด
อ่าคณาจารย์จะมา
อ่าอยู่ไหนได้
คณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับทำหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ
อืม
จะแนะนำอาจารย์ที่มาเยี่ยมนักศึกษาในวันนี้นะครับก็นำโดยอาจารย์ประจักษ์ก้องกิรติจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็มีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เอออาจารย์ชัย
อาจารย์ชยานิต
อาจารย์ชยานิตนะครับอยู่ทางนี้ครับ
นี่ค่ะ
จากคณะ
ตัวเล็กมาก
นะครับ
รัฐศาสตร์
เลย
อาจารย์ครับแล้วก็มี อาจารย์ภาสกรจากคณะศิลปกรรมศาสตร์คณะสังคมวิทยามีอาจารย์เอกสิทธิ์อยู่ข้างหลังนะครับแล้วเราก็มีอาจารย์พงทองจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนะครับก็เบื้องต้นเดี๋ยวกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเชิญอาจารย์ท่านอาจารย์ประจักษ์ครับ
ครับก็ พบเนี่ยมีเพียงแค่ทนายจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเมื่อวันศุกร์นะครับแต่ว่าเป็นการพบโดยไม่ได้เจอหน้า เพราะว่าทางเรือนจำได้ได้อ้างก่อนสิบสี่วันนะครับวันนี้ทนายก็มาอีกครั้งหนึ่งพยายามจะทำเรื่องขอเข้าพบรวมถึงทั้งให้ผู้ปกครองเข้าพบด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังรอจะไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมนะครับตอนนี้ทางทนายก็กำลังเจรจาอยู่นะครับก็งั้นวันนี้หลักๆก็คือเรามาให้กำลังใจนะครับในฐานะลูกศิษย์ของเราทั้งสกวินผลิตชีวลักษณ์แล้วก็รุ้งปนัสยาแล้วก็ณชนนท์ไพโรจน์เนี่ยก็เป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์ทั้งสามคนนะครับ เพนกวินกับณชนนท์อยู่คณะรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็รุ้งเนี่ยอยู่คณะสังคมวิทยามนุษยวิทยานะครับซึ่ง คณะก็หวังว่านะครับจะมีโอกาสได้เข้าพบอย่างน้อยถ้าอาจารย์ไม่ได้เข้าพบแล้วก็ยังหวังว่าผู้ปกครองนะ จะได้มีโอกาสเข้าพบนะครับตอนนี้ก็เป็นกวินก็ยังฝากเพื่อนตั้งแต่วันที่โดนโดนควบคุมตัวครั้งแรกนะครับเขาก็กังวลเรื่องเรียนก็ได้ประสานงานไปที่คณะอย่าให้สถานการณ์มันเลวร้ายลงลงไปกว่านี้นะครับผมว่าทุกคนก็พยายามช่วยประคับประคองให้บ้านเมืองมีทางออกได้อย่างสันตินะครับนักศึกษาทั้งสามคนสิ่งที่เขาขึ้นนะครับ ไม่ควรถูกปฏิบัติราวกับเขาเป็นอาชญากรร้ายแรงนะครับผมคิดว่าโดยเฉพาะคำให้สัมภาษณ์คำพูดหลายอย่าง ของผู้มีอำนาจและรัฐบาลเนี่ยนะครับ มีแนวโน้มที่จะมองนักศึกษาเป็นศัตรู นะครับมีการใช้คำว่าอริราชศัตรูก็มีนะครับซึ่งผมว่าเป็นสัญญาณที่อันตรายมากนะครับคือคนเหล่านี้คือใครก็คือพลเมืองร่วมชาตินะครับเป็นเยาวชนของชาติเป็นอนาคตของชาติที่รัฐบาลเองควรจะปกป้องและดูแลโอบอุ้มเขาด้วยซ้ำนะครับ ประกอบการเรียนแล้วก็ชีตประกอบการเรียนมาฝากให้ทั้งสามคนด้วยนะครับทั้งสามคนก็เป็นห่วงเรื่องเรียนจริงๆนะครับว่าเขาจะต้องขาดเรียนขาดสอบขาดควิสนะครับ ทำคะแนนก็นะครับจริงๆอย่างที่อาจารย์บุญเลิศพูดก็คือว่า เรือนจำหรือคุกไม่ไม่ใช่ที่อยู่ของเยาวชนนะครับโดยเฉพาะเยาวชนที่ออกมาเรียกร้องโดยสงบสันตินะครับแล้วเราจะเห็นว่าตอนนี้การเคลื่อนไหวต่างๆในรอบ สามสี่ วันที่ผ่านมาของนักศึกษาประชาชนเนี่ยนะครับข้อเรียกร้องสำคัญประการหนึ่งก็คือขอให้ปล่อย นะครับนักศึกษาประชาชนจริงๆหลายคนก็ได้รับการประกันตัวนะครับเราจะเห็นว่ามีคนได้รับการประกันตัวออกไปนะครับพอสมควรแล้วก็ยังรุ้งแล้วก็ณัชนนท์ด้วยนะครับก็อย่างน้อยขอสิทธิ์ตรงนี้ในการประกันตัวให้เขาได้กลับไปเจอครอบครัวนะครับได้กลับไปเจอเพื่อนฝูงได้กลับไปเรียนในสถานศึกษาครับ
อาจารย์มีความ มีแผนสำ
แผนสำรองก็คือประกันตัวไปเรื่อยๆมาให้กำลังใจไปเรื่อยๆนะครับเราก็หวังว่าบ้านเมืองนี้ยังมีความเป็นธรรมอยู่นะครับยังมีหลักนิติรัฐอยู่ยังมีสิ่งที่เรียกว่าการปกครองภายใต้กฎหมายอยู่นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เราหวังได้ในฐานะพลเมือง นะครับเราก็ไม่
Post-it ส่งกำลังใจค่ะ ให้รุ้งเพนกวินแล้วก็นัทค่ะ ก็ที่บริเวณ
เพชรยอดมงกุฎจินตนาเรื่อง ความรู้ทางประวัติศาสตร์ก็วันนี้เอาหนังสือเรื่องประวัติศาสตร์ไปก็ นอกจากมีขนมนะแล้วก็ยามาแล้วก็มีหนังสือมาด้วยนะครับจะมาฝากให้เข้าไปมาให้อ่านนะครับ แล้วก็ นะครับ เสรีภาพในการพูดนะครับ free speech นะครับ
ที่เดิมนะครับ ที่เดิมเนาะ
อ่าเดิมค่ะอาจารย์
เพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวมันมีรถเข้าออก ผมดำเนินรายผมแค่ผมดำเนินรายการเนาะแล้วจะได้บอกลำดับขั้นตอนว่าเป็นยังไงบ้างผมบุญเลิศวิเศษปรีชาเป็นนะครับก็
อืม
เดี๋ยวสักครู่นะคะอาจารย์
อืม
ค่ะเราอยู่ที่เรือนจำธัญบุรีนะคะ
มีใครไปยืนที่ห้องอาจารย์หน่อยอาจารย์ประจักษ์
เช้าวันนี้ทาง
เดี๋ยวช่วยไปหยิบหนังสือเวลาที่จะพูด
อ่าคณาจารย์จาก
อ่าอยู่ไหนได้
คณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับทำหน้าที่ดำเนินรายการนะครับ
อืม
จะแนะนำอาจารย์ที่มาเยี่ยมนักศึกษาในวันนี้นะครับก็นำโดยอาจารย์ประจักษ์ก้องกิรติจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็มีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เอออาจารย์ชัย
อาจารย์ชยานิต
อาจารย์ชยานิตนะครับอยู่ทางนี้ครับ
จากคณะรัฐศาสตร์
นะครับอาจารย์ครับแล้วก็มี อาจารย์ภาสกรจากคณะศิลปกรรมศาสตร์คณะสังคมวิทยามีอาจารย์เอกสิทธิ์อยู่ข้างหลังนะครับแล้วเราก็มีอาจารย์พงทองจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนะครับก็เบื้องต้นเดี๋ยวกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเชิญอาจารย์ท่านอาจารย์ประจักษ์ครับ
ครับก็ พบเนี่ยมีเพียงแค่ทนายจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเมื่อวันศุกร์นะครับแต่ว่าเป็นการพบโดยไม่ได้เจอหน้า เพราะว่าทางเรือนจำได้ได้อ้างก่อนสิบสี่วันนะครับวันนี้ทนายก็มาอีกครั้งหนึ่งพยายามจะทำเรื่องขอเข้าพบรวมถึงทั้งให้ผู้ปกครองเข้าพบด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังรอจะไม่อนุญาตให้เข้าเยี่ยมนะครับตอนนี้ทางทนายก็กำลังเจรจาอยู่นะครับก็งั้นวันนี้หลักๆก็คือเรามาให้กำลังใจนะครับในฐานะลูกศิษย์ของเราทั้งสกวินผลิตชีวลักษณ์แล้วก็รุ้งปนัสยาแล้วก็ณชนนท์ไพโรจน์เนี่ยก็เป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์ทั้งสามคนนะครับ เพนกวินกับณชนนท์อยู่คณะรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็รุ้งเนี่ยอยู่คณะสังคมวิทยามนุษยวิทยานะครับซึ่ง คณะก็หวังว่านะครับจะมีโอกาสได้เข้าพบอย่างน้อยถ้าอาจารย์ไม่ได้เข้าพบแล้วก็ยังหวังว่าผู้ปกครองนะ จะได้มีโอกาสเข้าพบนะครับตอนนี้ก็เป็นกวินก็ยังฝากเพื่อนตั้งแต่วันที่โดนโดนควบคุมตัวครั้งแรกนะครับเขาก็กังวลเรื่องเรียนก็ได้ประสานงานไปที่คณะอย่าให้สถานการณ์มันเลวร้ายลงลงไปกว่านี้นะครับผมว่าทุกคนก็พยายามช่วยประคับประคองให้บ้านเมืองมีทางออกได้อย่างสันตินะครับนักศึกษาทั้งสามคนสิ่งที่เขาขึ้นนะครับ ไม่ควรถูกปฏิบัติราวกับเขาเป็นอาชญากรร้ายแรงนะครับผมคิดว่าโดยเฉพาะคำให้สัมภาษณ์คำพูดหลายอย่าง ของผู้มีอำนาจและรัฐบาลเนี่ยนะครับ มีแนวโน้มที่จะมองนักศึกษาเป็นศัตรู นะครับมีการใช้คำว่าอริราชศัตรูก็มีนะครับซึ่งผมว่าเป็นสัญญาณที่อันตรายมากนะครับคือคนเหล่านี้คือใครก็คือพลเมืองร่วมชาตินะครับเป็นเยาวชนของชาติเป็นอนาคตของชาติที่รัฐบาลเองควรจะปกป้องและดูแลโอบอุ้มเขาด้วยซ้ำนะครับ ประกอบการเรียนแล้วก็ชีตประกอบการเรียนมาฝากให้ทั้งสามคนด้วยนะครับทั้งสามคนก็เป็นห่วงเรื่องเรียนจริงๆนะครับว่าเขาจะต้องขาดเรียนขาดสอบขาดควิสนะครับ ทำคะแนนก็นะครับจริงๆอย่างที่อาจารย์บุญเลิศพูดก็คือว่า เรือนจำหรือคุกไม่ไม่ใช่ที่อยู่ของเยาวชนนะครับโดยเฉพาะเยาวชนที่ออกมาเรียกร้องโดยสงบสันตินะครับแล้วเราจะเห็นว่าตอนนี้การเคลื่อนไหวต่างๆในรอบ สามสี่ วันที่ผ่านมาของนักศึกษาประชาชนเนี่ยนะครับข้อเรียกร้องสำคัญประการหนึ่งก็คือขอให้ปล่อย นะครับนักศึกษาประชาชนจริงๆหลายคนก็ได้รับการประกันตัวนะครับเราจะเห็นว่ามีคนได้รับการประกันตัวออกไปนะครับพอสมควรแล้วก็ยังรุ้งแล้วก็ณัชนนท์ด้วยนะครับก็อย่างน้อยขอสิทธิ์ตรงนี้ในการประกันตัวให้เขาได้กลับไปเจอครอบครัวนะครับได้กลับไปเจอเพื่อนฝูงได้กลับไปเรียนในสถานศึกษาครับ
อาจารย์มีความ มีแผนสำ
แผนสำรองก็คือประกันตัวไปเรื่อยๆมาให้กำลังใจไปเรื่อยๆนะครับเราก็หวังว่าบ้านเมืองนี้ยังมีความเป็นธรรมอยู่นะครับยังมีหลักนิติรัฐอยู่ยังมีสิ่งที่เรียกว่าการปกครองภายใต้กฎหมายอยู่นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เราหวังได้ในฐานะพลเมือง นะครับเราก็ไม่
โพสต์อีส่งกำลังใจค่ะ ให้รุ้งเพนกวินแล้วก็นัทค่ะ ก็ที่บริเวณ